คนมีรถที่ทำประกันชั้นหนึ่งเนี่ย น่าจะเคยได้ยินคำนี้กันบ่อยๆ เลยใช่ไหมครับ เคลมรอบคัน โอ้โห ฟังดูดีมากเลยนะทำให้รถเรากลับมาใหม่เอี่ยมอ่องก่อนหมดประกันพอดีเป๊ะ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ข้อเสนอสุดปังเนี่ย เบื้องหลังมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เรามาขุดคุยเรื่องนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ รถเราได้ทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะ กลับมาสวยกริบ เหมือนเพิ่งถอยออกมาจากโชว์รูมเมื่อวานเลย ฟังดูดีมากๆ ใช่ไหมครับ แต่คำถามใหญ่ ๆ เลยก็คือ ไอ้ที่เขาว่าเหมือนจะฟรีเนี่ยนะ สรุปแล้วมันคุ้มจริงหรอ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาเคลียร์กันก่อนว่า เคลมรอบคันมันคืออะไรกันแน่ คืออย่างนี้นะครับ มันคือการที่เราแจ้งเคลมประกันแค่ครั้งเดียว แต่รวบตึงทุกรอยเลยครับ รอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆ รอยบุบตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย ที่มันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุครั้งเดียวกันนะครับ เอามารวมกันแล้วเคลมทีเดียวเลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะ เขาก็จะทำกันตอนใกล้ๆจะหมดประกันนั่นแหละครับ อืม ทีนี้ก่อนจะไปดูว่ามันมีข้อเสียอะไรซ่อนอยู่เนี่ย เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าทำไมทำไมมันถึงฟังดูดีๆ น่าดึงดูดใจขนาดนี้ เอาจริงๆ ข้อดีของมันเนี่ยเข้าใจง่ายมากเลยครับ ข้อแรกเลยนะ คือรถเราจะกลับมาสวยวิ้งเหมือนใหม่เลยครับ ไอ้พวกรอยเล็กรอยน้อยที่เห็นแล้วมันขัดใจเนี่ย หายเกลี้ยง แล้วข้อ สอง อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยครับ มันคือความฟิน ความภูมิใจที่ได้เห็นรถคันโปรดของเรากลับมาสวยเป๊ะอีกครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องของใจล้วนๆเลยครับเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ เพราะจากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญที่เขาอยู่ในวงการนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะ เขาบอกว่ามันมีความจริงอีกด้านซ่อนอยู่ครับ มันคือค่าใช้จ่ายแฝงก้อนโตๆสามอย่าง ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย เอาละครับ มาดูกันให้เห็นจะๆไปเลย ว่าไอ้ต้นทุนที่แท้จริงของการทำสีที่ดูเหมือนจะฟรีเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อย่างแรกเลยนะคะที่ต้องเจอแน่ ๆ คือเบี้ยประกันปีถัดไปครับ มันจะพุ่งขึ้นแบบ โอ้โห สูงมาก บางบริษัทประกันเนี่ยอาจจะปรับขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ ชนิดที่ว่าพอเห็นบิลมาแล้วอาจจะช็อกไปเลย จนไม่อยากต่อกับที่เดิมอีกแล้วก็มีครับ ข้อเสียอย่างที่ สอง อันนี้ก็หนักไม่แพ้กันเลย คือเรื่องคุณภาพของสีครับ คือสีเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยนะ มันจะทนมากๆ อยู่ได้เป็น สิบ ปีเลย เพราะเขาทำในห้องควบคุมคุณภาพมาอย่างดี แต่สีที่ทำจากอู่ทั่วไปเนี่ย ต่อให้เป็นอู่ดีๆเลยนะ อย่างมากก็อาจจะอยู่ได้แค่ สี่ถึงหก ปีเองครับ แถมความทนแดดทนฝนก็น้อยกว่าแบบคนละเรื่องเลย แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญครับ เขาบอกว่าอู่เนี่ยจะได้เงินค่าทำสีจากบริษัทประกันไม่เกิน สองหมื่น บาท ฟังไม่ผิดครับ สองหมื่น บาทถ้วน ทีนี้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ด้วยงบแค่นี้เนี่ย กับการทำสีใหม่ทั้งคัน คุณภาพงานที่ออกมามันจะเป็นยังไง ใช่ครับ แล้วเพื่อให้มันคุ้มกับต้นทุนน่ะ บางอู่เขาก็อาจจะใช้วิธีที่เรียกว่าสาดสีเลย ซึ่งมันก็คือการทำสีแบบ อืม ลวกๆอะครับ แค่ขัดขัดผิวแล้วก็พ่นทับไปเลย แน่นอนว่าคุณภาพกับความทนทานนี่ต่ำเตี้ยเรียดินมาก โดยเฉพาะถ้ารถใครต้องจอดตากแดดบ่อยๆนะ บอกเลยว่าสีที่ทำมาใหม่เนี่ย อายุสั้นลงไปอีกเยอะเลยครับ มาถึงข้อเสียอย่างที่ สาม ครับ อันนี้เป็นเงินที่เราต้องควักกระเป๋าจ่ายสดๆ ทันทีเลยนะ มันคือค่าที่เรียกว่า excess ครับ ตัวเลขเนี่ยอาจจะอยู่ระหว่าง สี่พัน ไปจนถึง หมื่น บาทเลยนะครับ ซึ่งมันก็คือค่าเสียหายส่วนแรกที่เราต้องจ่ายให้บริษัทประกันนั่นเอง ที่ต้องจ่ายค่า excess เนี่ยก็เพราะว่าเราหาคู่กรณีไม่ได้ไงครับ หรือบอกไม่ได้ว่ารอยต่างๆ มันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่แต่แต่มีทริคมาฝากกันครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ยเราต่อรองขอลดได้นะ คุยกันที่หน้างานเลย โดยเฉพาะถ้าเราเป็นลูกค้าชั้นดี ประวัติสวยๆ เนี่ยโอกาสได้ลดมีสูงครับ และที่สำคัญมากๆ เลยนะ คือต้องต่อรองก่อนที่จะเซ็นรับใบเคลมนะครับ อย่ารอไปต่อรองทีหลังเด็ดขาด ไม่งั้นไม่ทันแล้ว พอรู้แบบนี้แล้ว หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า อ้าว แล้วไอ้รอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆ นี่จะทำยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ผู้เชี่ยวชาญเขามีทางออกที่ดีกว่า ฉลาดกว่า มาแนะนำกัน ทางที่ดีกว่าก็คือ ให้เราแจ้งเคลมเป็นครั้งครั้งๆไปค่ะ มีรอยตรงไหนก็เคลมตรงนั้น โดยระบุสาเหตุให้ชัดไปเลยค่ะ เช่น เบียดรั้วมาค่ะ หรือเฉี่ยวเสาที่จอดรถค่ะ พอเราบอกสาเหตุได้ชัดเจนแบบนี้ เราก็จะไม่ต้องเสียค่า excess เลยสักบาท แถมยังทำให้ประวัติการเคลมของเราดูดีกว่าการเคลมรอบคันเยอะเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบกับเบี้ยประกันปีหน้าน้อยกว่ากันมากครับ เออ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงนะครับ คำแนะนำที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันจะเหมาะกับรถที่อายุยังไม่เยอะมาก แต่ถ้าเป็นรถเก่าแล้ว อายุเกิน สิบ ปีขึ้นไป แล้วสภาพก็แบบทรุดโทรมไปเยอะแล้วจริง ๆ แบบนี้การเคลมรอบคันก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่พอจะรับได้อยู่ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ดูข้อมูลกันมาทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลามาตอบคำถามที่สำคัญที่สุดกันแล้วล่ะครับว่า ตกลงแล้วการเคลมรอบคันเนี่ยมันคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า สุดท้ายแล้วคำถามที่ต้องกลับไปถามตัวเองก็คือ การที่เราจะซ่อมรอยเล็กๆ น้อยๆ พวกนั้นเนี่ย มันคุ้มแล้วจริง ๆ เหรอ กับการที่ต้องจ่ายเบี้ยประกันแพงขึ้นอีกเยอะ ได้คุณภาพสีที่แย่ลง แถมยังต้องควักเงินจ่ายค่า excess อีกเกือบหมื่น คุ้มไหมครับคำตอบสุดท้ายก็คงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของรถแต่ละคนแล้วล่ะครับ